คาริมเบนเซม่ากองหน้าของเรอัลมาดริดเนี่ยฝืนลงเล่นทั้งทั้งที่นิ้วก้อยหักโดยไม่ยอมผ่าตัดเรื่องราวเป็นอย่างไรผมจะเล่าให้ฟังตั้งแต่แรกนะครับย้อนกลับไปในซีซั่น สองพันสิบแปดถึงสิบเก้า เนี่ยสโมสรเรอัลมาดริดมีความเปลี่ยนแปลงหลายอย่างครับเริ่มจากคริสเตียโนโรนัลโดดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของสโมสรเนี่ยย้ายไปอยู่กับยูเวนตุสนะครับตัวรุกที่เหลือขณะนั้นเนี่ยก็มีแค่ไม่กี่คนนะครับมีแกเรตเบลที่มีปัญหากับแฟนๆวินิซิอุสที่เพิ่งอายุ สิบแปด ลูคัสบาสเกวสที่เป็นปีกรวมถึงมาเรโนดิอาสครับผู้เล่นที่ใส่เบอร์เจ็ดต่อจากโรนัลโดแต่ว่าฝีเท้าคนละเรื่องนะครับทำให้เบนเซม่าเนี่ยจึงต้องกลายเป็นคนแบกทีมตั้งแต่เปิดซีซั่นเขากลายเป็นสไตรเกอร์ตัวที่ต้องลงแบบทุกนัดห้ามเจ็บห้ามป่วยตำแหน่งอื่นเนี่ยยังหาคนแทนได้แต่เบนเซม่าไม่สามารถหาใครมาแทนได้เลยครับซึ่งความเปลี่ยนแปลงของเรอัลมาดริดอีกหนึ่งอย่างก็คือเรื่องของเฮดโค้ชนะครับเพราะว่าซีดินซีดานครับที่เพิ่งพามาดริดเนี่ยได้แชมป์ยุโรปประกาศลาออกสโมสรแต่งตั้งจูเลนโลเปเตกีครับมาทำงานแทนแต่ทำได้แป๊บเดียวก็โดนไล่ออกนะครับแล้วก็เป็นซานติอาโกโซลารีเนี่ยรับงานคุมทีมชั่วคราวความปั่นป่วนภายในทีมเนี่ยส่งผลต่อฟอร์มชัดเจนเรอัลมาดริดเล่นได้แย่มากนะครับคือไม่ต้องพูดถึงการลุ้นแชมป์ที่โดนบาร์ซ่าเนี่ยฉีกไปไกลลิบเอาแค่การเกาะ top four ให้ได้ก็ยังเหนื่อยสาหัสนะครับ สิบสาม มกราคม สองพันสิบเก้า ครับเรอัลมาดริดเนี่ยลงเล่นเกมลาลิก้าเจอกับเรอัลเบติสครับก่อนเกมจะเริ่มเนี่ยมาดริดอยู่อันดับ ห้า ของตารางคะแนนช็อตสำคัญในเกมนี้เนี่ยเกิดขึ้นนาทีที่ สี่สิบห้า นะครับเมื่อเบนเซม่าเสียจังหวะล้มจึงต้องพยายามเอามือยันไว้เพื่อทรงตัวแต่นิ้วก้อยของเขาเนี่ยดันกระแทกพื้นเต็มๆจนหักผิดรูปครับเบนเซม่าเนี่ยร้องด้วยความเจ็บปวดต้องถูกเปลี่ยนตัวออกทันทีนะครับคือนิ้วหักแบบนั้นเนี่ยเล่นยังไงก็ไม่ไหวครับอีกสามวันต่อมาเนี่ยเรอัลมาดริดก็ต้องลงแข่งขันโกปาเดเรครับรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเลกสองเกมนี้เนี่ยเบนเซม่าไม่ได้ลงนะครับซึ่งปรากฏว่ากองหน้าสำรองที่ถูกส่งลงแทนเนี่ยหาโอกาสยิงไม่ได้เลยครับตลอด เก้าสิบ นาทียิงเข้ากรอบรวมกัน สาม ครั้งจบเกมมาดริดแพ้ หนึ่งศูนย์ นะครับซึ่งพอไม่มีเบนเซม่าเนี่ยแนวรุกย่ำแย่มากๆคือใจของเบนเซม่าเองเนี่ยเขาอยากช่วยทีมแต่ปัญหาก็คือยังเจ็บนิ้วอยู่ตามหลักก็ควรเข้ารับการผ่าตัดทันทีเพื่อให้หายขาดเร็วที่สุดนะครับประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้ครับก็คือถ้าเกิดเขาเข้ารับการผ่าตัดเนี่ยต้องใช้เวลาพักฟื้น สอง เดือนกว่าจะกลับมาเล่นได้อีกครั้งซึ่งในช่วง สอง เดือนนี้นะครับมาดริดเนี่ยจะเสียแต้มในลาลิก้าไม่ได้อีกแล้วไม่งั้นจะหลุด top four แน่รวมถึงในแชมเปี้ยนส์ลีกก็จะมีโปรแกรมรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายกับ อาแจ็กซ์ ครับคือลำพังกองหน้าดาวรุ่งเนี่ยน่าจะรับมือ อาแจ็กซ์ ไม่ไหวครับดังนั้นเบนเซม่าก็เลยตัดสินใจเด็ดขาดขอลงเล่นต่อโดยไม่ผ่าตัดแต่ใช้วิธีเอาผ้าพันแผลดามนิ้วล็อกเอาไว้ไม่ให้ขยับเขยื้อนแทนครับสำหรับนักฟุตบอลเนี่ยนิ้วมือก็ถือว่าเป็นอวัยวะที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเล่นโดยตรงนะครับดังนั้นการล็อกนิ้วเอาไว้ก็พอทนไหวซึ่งเบนเซม่าตัดสินใจว่าจะแข่งต่อไปเรื่อยๆโดยไม่ผ่าตัดเขาเจ็บคนเดียวดีกว่าทีมเนี่ยขาด key man ในช่วงชี้เป็นชี้ตายแบบนี้และพอจบซีซั่นค่อยคิดเรื่องการผ่าตัดอีกทีนะครับซึ่งในเกมลาลิก้านัดต่อมาเนี่ยวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันสิบเก้า เนี่ยเรอัลมาดริดเจอกับเซบีย่าปรากฏว่าเบนเซม่ากลับมาลงตัวจริงทันทีนะครับทั้งที่เจ็บนิ้วอยู่และช่วยทีมชนะ สองต่อศูนย์ ครับนับจากวันที่นิ้วก้อยหักเนี่ยเบนเซม่าลงเล่นตัวจริง สิบห้า นัดติดกันในลาลิก้ายิงเพิ่มอีก สิบสี่ ลูกแอสซิสต์อีก สาม ครั้งคือเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆนะครับทั้งทั้งที่ฝืนเล่นด้วยอาการนิ้วก้อยหักสุดท้ายเนี่ยพามาดริดประคองตัวจบอันดับ สาม ได้โควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกในที่สุดครับคือปกติแล้วแฟนบอลราชาชุดขาวเนี่ยเขาก็ชื่นชอบเบนเซม่าอยู่แล้วนะครับยิ่งพอมีการแสดงสปิริตเรื่องการฝืนเล่นทั้งที่นิ้วหักอีกเนี่ยเบนเซม่าก็เลยถูกเชิดชูครับและก็บูชาจากแฟนบอลเพราะมันทำให้เห็นว่าเขาแคร์สโมสรมากจริงๆยิ่งกว่าอาการบาดเจ็บของตัวเองนะครับหลังจบซีซั่น สองพัน พันสิบแปดถึงสิบเก้า เนี่ยเบนเซม่าก็เข้ารับการผ่าตัดในช่วงซัมเมอร์แต่รายงานเผยครับว่าเจ้าตัวเนี่ยได้รับบาดเจ็บอีกรอบหนึ่งซ้ำที่นิ้วก้อยนะครับแต่ว่าอาการไม่แรงนักแต่ต้องเข้ารับการผ่าตัดครั้งที่สองอย่างไรก็ตามเนี่ยเบนเซม่าไม่ยอมผ่าเพราะว่าเขาไม่อยากเสียเวลาหยุดพักเนื่องจากต้องการลงเล่นให้สโมสรทุกนัดทุกนาทีนะครับดังนั้นเบนเซม่าก็เลยใส่ผ้าพันแผลที่มือขวาลงสนามมาตลอดตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า จนถึงวันนี้ครับและมันก็กลายเป็นเหมือนโลโก้ติดตัวเขาไปโดยปริยายครับสำหรับเบนเซม่าเนี่ยตอนนี้เขาก็ประกาศอำลาเรอัลมาดริดเรียบร้อยแล้วนะครับปิดฉาก สิบสี่ ปีอันสวยงามและก็คว้าแชมป์ต่างๆนับไม่ถ้วนครับเรื่องในสนามเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ครับว่าเบนเซม่าเนี่ยคือของจริงครับแต่สิ่งที่ทำให้แฟนบอลของเรอัลมาดริดเนี่ยชื่นชมในตัวเบนเซม่ามากกว่าก็คือเขาเนี่ยแคร์ทีมจริงๆเห็นทีมมาก่อนเสมอยอมฝืนลงสนามแม้นิ้วจะหักคงมีแค่นักเตะไม่กี่คนเนี่ยที่จะยอมทำแบบนี้แล้วก็ไม่แปลกนะครับที่เขาจะกลายเป็นตำนานคนต่อไปของเรอัลมาดริดแม้จะย้ายไปอยู่กับทีมอื่นแล้วก็ตามทีครับ